2 เดือนมานี้ค่ะเน็ตไอดอลสายฮาสิตางศุ์บัวทองงานรุมดราม่าก็เลยมีไม่เว้นวันค่ะรอบนี้เจอหนักเลยนะคะทั้งเรื่องโกงเงินลามไปถึงถูกกล่าวหาว่าเคยมีคดีความร้ายแรงถึงขั้นฆ่าคนตาย งานอีเวนต์ล่าสุดค่ะแม้จะมา late ไปเกือบ3 ชั่วโมงแต่สื่ออย่างที่เห็นคือปักหลักรอเลยนะคะเพื่อขอเคลียร์กันชัดๆ เหตุดราม่านะคะก็เกิดจากการที่จู่ๆค่ะมีเจ้าของค่ายเพลงอินดี้รายหนึ่งโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าสิตางศุ์ฉีกสัญญาที่ทำไว้กับตัวเองทั้งที่เขาเป็นคน support ทุกอย่างทั้งค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่าข้าว ประเด็นเรื่องเงินนะคะสิตางศุ์โต้ทันทีเลยค่ะว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่เคยโกงสัญญาด้วยเพราะสัญญาที่เซ็นเอาไว้กับคู่กรณีเป็นเพียงการตกลงว่าถ้าสิตางศุ์มีงานก็จะพ่วงศิลปินในค่ายของคู่กรณีไปงานด้วยเท่านั้นแถมสัญญาก็ไม่มีการระบุระยะเวลาสิตางศุ์บอกว่าเซ็นสัญญาไป2 เดือนกว่าก็เลยยกเลิกก็กลายเป็นความไม่พอใจของอีกฝ่ายจนมาโจมตีในโลกออนไลน์ค่ะ
คือสัญญามันไม่ได้ข้อผูกมัดมันไม่ได้มีรายได้
อ่าฮะไม่ได้มีข้อจำกัดเป็นปีว่าอยู่ กี่ปี
no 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 เซ็นกันว่าเราจะหางานให้ศิลปินเขา คือเอาเด็กในค่ายเขามาฝากเขาก็ ขอคำยืนยันหน่อยว่าเราจะเหมือนเราแบ่งงานให้นะแต่ทีนี้เอาเข้าจริงๆไม่มีเด็ก ไปทะเลาะกับเด็กโพสต์ด่าเด็กอีกอะไรนะ นานแล้วจำไม่ได้ก็ทิ้งไปเด็กสัญญาไม่ได้ แล้วทีนี้ยังเก็บไว้ก็เพิ่งรู้เนี่ย ก็เนี่ยเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งกรณีค่ะ ยกเลิกก็ยกกันเลยมันโทรมายก คือมันก็จะหาเรื่องเราอยู่แล้วก็งานไม่มีเงินนะ
ประเด็นนี้ค่ะลุกลามบานปลายเพราะว่าการโจมตีทางโซเชียลเนี่ยมีการขุดประวัติว่าสิตางศุ์เคยต้องโทษจำคุกข้อหาฆ่าคนตายเลยกลายเป็นเรื่องร้อนที่ชาวเน็ตแชร์ต่อกันอย่างมากค่ะประเด็นนี้สิตางศุ์ก็ชี้แจงอีกว่าไม่เป็นความจริงเช่นกันแต่ที่รู้สึกยอมไม่ได้ก็คือมีการโพสต์ค่ะเป็นโพสต์ภาพบัตรประชาชนของสิตางศุ์ด้วยถือเป็นการละเมิดตอนนี้ก็เลยมอบหมายให้ทนายความรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีแล้วค่ะ
เขาไม่รู้กฎหมายไงหมายเลข13หลักฉันโชว์ขนาดนั้น ผิดความผิดสำเร็จหมดแล้วคุณหรือว่าเธอจะเป็นศพรายต่อไป ถามตั้งมาแต่สะบัดต่อแล้วสะบัดต่อส้มหยุด จนฉันเป็นคนไทยรักอิสระจะถามอีกเมื่อไหร่คือต้องการคำตอบว่ากูติดคุกมาแล้วใครจะเป็นศพรายต่อไปเลยไหม ต้องการอะไรกัน
ประเด็นนี้ค่ะหลักใหญ่ใจความก็เกิดจากการเซ็นสัญญาที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ลุกลามเป็นการแฉแล้วก็ลงท้ายด้วยการฟ้องร้องนั่นเองค่ะสิตางศุ์ก็โพสต์ใน Facebook ว่าฉันเหนื่อยและบอกสื่อตลอดว่าเป็นโรคหัวใจอยากจะขอรับบริจาคสร้างพระที่วัดเขาวงกตจังหวัดลพบุรีถ้าเสร็จงานนี้ก็จะไม่รับงานบันเทิงอีกแล้วค่ะ